แป๊บนะจ๊ะ เทสไมค์นะจ๊ะเด้งแล้ว เฮ้ย มันไม่ขึ้นอ่ะ อุ้ย ตกใจตัวเองสวย <laughs> เนี่ยโอ้ ลืมถอด เองสวย จ้าโอ้จะครบแสนแล้วนะคะ จะครบแสนแล้วเดี๋ยวจะเริ่มเลย แสนยังแสนยัง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ อุ้ยแสนแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบเจอกับไลฟ์สดนะคะ รถอาณาจักรรถมือสอง เอ เค คา สาขาบ่อหินอีกแล้วนะคะท่าน วันนี้มาพบเจอกับที่ปรึกษาการขายต้นหลิวนะคะ ประจำจุดอยู่บ่อหินจ้า เอ เค คา สำนักงานใหญ่นะคะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะจ๊ะ ออกเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อน วันนี้หลิวนำเสนอรถเก๋งขนาดใหญ่ ขับดีดูแลง่ายนะคะ ราคาพิเศษให้อีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนี่ เริ่มเลยไหม เริ่มเลยนะคะ วันนี้หลิวมากับแบรนด์ Honda นะคะ รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ HONDA Accord ลูกค้าท่านไหนที่อกหักจาก Honda Accord สีขาวหน้าร้านไปอย่าเพิ่งเสียใจ มาอีกแล้วนะคะคันนี้กับน้องสีดำนี่ ว้าว มามาดูห้องเครื่องกันนะคะ
คุณณัฐวัฒน์ทักมาค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะน้องทัพพีนะคะ เอฟ ซี จากสัตหีบนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับรีวิวนะคะ นี่นะคะวันนี้มาพบเจอกับ Honda Accord เครื่อง สองพัน นะคะ ตัวท็อปตัว อี แอล เลย อันนี้นะคะห้องเครื่องสวยๆเดิมๆนะ นี่อ่ะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังหารถเก๋งเครื่องใหญ่นะคะ ขับสบายเกาะแน่นติดถนนนะคะ ต้องคันนี้เลยที่สุดของ Honda ต้อง HONDA Accord นี่เหมือนที่เป็นพรีเซนเตอร์ Honda น้องฝ้าย <laughs> นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหน อยากดูรถยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนนะคะ ก็บอกกันได้เนาะนี่แต่วันนี้หลักๆเลยพระเอกของเรา Honda Accord คันนี้นะคะเป็น สองจุดศูนย์ อี แอล เป็นโฉมปี สองพันสิบห้า แท้นะคะ สวยมากนี่ ไป เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันค่ะ คันนี้มีไฟหน้าแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างไฟหน้านะคะ ถ้าล้างไฟหน้าจะใสกิ๊บเลย เอ เค คา ไม่ขัดโคมไฟหน้านะคะ เอ เค คา ดูแลถึงใจก็คือเราถอดล้างอย่างเดียวเลย ถอดล้างจะอยู่คงแบบใสยาวๆเลยนะคะ แต่ถ้าขัดโคมไฟหน้ามันจะขาวได้ แป๊บเดียวเนาะไปเดี๋ยวเราไปโยนโฉมรอบคันกันค่ะ
คุณอัครรัตน์ค่ะ
ค่ะ ทำไมของพี่ไม่เด้งอ่ะ
บอกว่า สวยทั้งรถสวยทั้งคนไลฟ์เลยครับ
ขอบคุณค่ะ พระเอกนะคะ พระเอก Fortuner ของเรานั่นเองพี่แน็ก <laughs> นะคะ คันนี้มากับล้อแม็กเลนโซ ยางใหม่ด้วยนะคะ ล้อแม็ก ขอบเท่าไหร่อ่ะหนูพี่หลิวเพิ่งเห็น
แปด
สิบแปด นะคะ ถ้าตอบผิดน้องฝ้ายเนาะเป็นคนตอบไม่ใช่ เลนโซนะคะ นี่มาพร้อมกับตัวครอบตัวนี้ด้วยสีน้ำเงินนะคะ ตัดเขามากนะคะ นี่ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซูมเลยไหมจ๊ะ นี่นะจ๊ะ นี่ ได้ยางใหม่นะคะ ล้อแม็กสวย รถก็หล่อนะคะ คอนเซ็ปต์ของเขานะคะ นี่เขาจะมี ตรงขอบโครเมียมไว้ตัดจะแบบวัยรุ่นเรียบหรูก็ได้นะคะ ดูแพงนี่ แต่ราคานี้ไม่แพงนะคะ วันนี้พี่ฮิมไม่อยู่ขายแบบถูกๆอีกแล้วนะคะ นี่เราจะขายแบบถูกเลย ข้างหลัง มีกล้องถอยหลังมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สังเกตเลยรถเดิมจากโรงงานนะคะ ถ้ามีกล้องถอยหลังจากโรงงานจะมีหน้าจอทัชสกรีนติดมาด้วย แล้วก็คันนี้มาอีกนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังให้อีกสองจุด ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะคะ ประหยัดน้ำมันมากค่ะ ไปประหยัดน้ำมันกว่าเครื่อง สองพันห้าร้อย ใช่ไหม สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย นี่ ไป เดี๋ยวดูรอบคันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกัน เข้ามาใหม่เยอะมากนะคะ รถเก๋ง เอช อาร์ วี ก็มีเข้ามาใหม่หลายคันเลย ขออนุญาตขึ้นรถนะคะ ต้องถอดรองเท้าเพราะว่าแบบภายในสวยมาก นี่ กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะ มีเบาะเมมด้วยนะคะ ใช่ไหมตรงแผงประตู นี่ เบาะเมมคือเบาะอะไรน้องฝ้าย
บอกเอ่อที่บันทึก
อ๋อ
การ
ก็คือระบบเบาะอะค่ะ สามารถแบบสมมตินะคะ อยู่กันสองสามีภรรยา สามีเอาซูมนู่นไหมซูมตัวปุ่มไหมอ่าสามีปรับไปแล้วนะคะ
โอเค
สามีอาจจะคนแบบสูงหน่อยนะคะ เบาะเบาะก็เลยเมมไปเลขหนึ่งนี่ อ่าคุณผู้หญิงอาจจะเป็นตัวเล็กน่ารักน่ารักนะคะ ก็เป็นเมมไว้เลขสอง พอสามีเปลี่ยนขึ้นมาค่ะปุ๊บก็กดเลขหนึ่งไปเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวพอเปลี่ยนคุณภรรยาขึ้นใช้งานรถคันนี้ปุ๊บก็กดเลขสอง ง่ายๆเลยค่ะ ข้อดีของเขาก็มีตรงนี้นั่นแหละค่ะนี่ เป็นเครื่อง สองพัน อี แอล นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า แท้ ก็คือปีผลิต สองพันสิบห้า จดทะเบียนป้ายแดง สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่โน่ยนโฉมมา หกแสนสองหมื่น บาทค่ะ โอ้คุณได้ Honda Accord นะคะ ตัวโฉม อี แอล แล้วนะคะ นี่ลองดูพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยคันนี้สวยงามมากนะคะ ดูสิไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ นี่ แอร์เย็น จอมีสองจอนะคะ นี่ พวงมาลัยนี่บลูทูธได้นะคะ รับซ้ายวางซ้ายที่พวงมาลัยได้เนาะ ฝั่งนี้ก็เป็น multifunction หน้าจอเครื่องเล่นนะคะ เป็นตัวนี้มันอ่ามัลติมีเดียใช่ไหมเขาเรียกนะตรงนี้ ส่วนฝั่งขวานะคะก็มี cruise control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ
คุณจิระวันถามว่าไมล์เท่าไหร่ค่ะ
คันนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ของเราไมล์แท้ประวัติศูนย์ คันนี้ Honda Accord อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลค่ะ นี่ หกปีนะ เฉลี่ยปีละเท่าไหร่อ่ะ สองหมื่น กว่าโล สองหมื่น โล ถือว่าวิ่งน้อยนะคะ รถหลิวรถ สองสาม ปีวิ่งจะแสนแล้วค่ะ อยากจะบอกแบบนี้ นะคะ ไมล์แท้ประวัติศูนย์ ไมล์น้อยเราก็มี ไมล์เยอะแล้วก็มีเราขายตามสภาพความเป็นจริงเลยนะคะ แต่ลูกค้าขาดูสิคะ ช่องเก็บวงเก็บแว่นยังใหม่กิ๊บอยู่เลย ไฟออกหมดนะคะ นี่ นี่ม่านบังแดดซาเอไม่เจอตากล้องนะคะ นี่ สวยมากแล้วก็ระบบแอร์นะคะ มีฮีตเตอร์ด้วย แล้วก็เป็นระบบปรับเขาเรียกอุณหภูมินะคะ แยกอิสระซ้ายขวา นี่ น้องน้องคนขับอ่ะขี้ร้อนอ่ะเปิดหนาวหน่อย น้องคนนั่งข้างขี้หนาวก็ปรับร้อนหน่อยก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีกงมีเก๊ไว้เขาจะแบบ เน้นแบบคอนโซลลายลายไม้อยู่แล้วนะคะ เพิ่มความเรียบหรูเข้าไปนะคะ นี่ ทุกอย่างนะคะ นี่สามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็สวยเจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยเนาะไฟเนาะ <laughs> เป็นระบบ
ใช่ค่ะพี่
push start ไปแล้วนะคะ แม่งมีแอร์ข้างหลังด้วยนี่สำหรับ สำหรับญาติพี่น้องนะคะ ญาติผู้ใหญ่อาจจะเป็นลูกสาวลูกชายนั่งข้างหลัง หรือว่าเพื่อนๆขึ้นรถนะคะ ระบบแอร์เขาไปถึงข้างหลังเลย นี่มีช่องแอร์ข้างหลังด้วยนะคะ อืมนี่ ปรับได้นะคะ ที่หนาวก็ปิดไป ที่ร้อนก็เปิดไปนะคะ ลายไม้ก็สวยมาก เบาะหนังสภาพเบาะยังสวยงามกิ๊บเลยนะคะ อีกไม่พอนะคะ มีที่พักแขนแล้วเรียบร้อย นี่ เราลืมไม่ได้ยังไง เบาะปรับไฟฟ้านะคะ หรือจะบอกตลอดเลยว่าข้อดีของเขาอ่ะมีเยอะมาก ลูกหลับอยู่นะคะ หรือคุณแฟนหลับอยู่ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอื้อมมือไปถึงข้างเบาะฝั่งนู้นเนาะมันอันตราย อันนี้ก็ปรับให้ได้เลยนะคะนี่เลื่อนเข้าเลื่อนออก บางทีอากงอาม่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณตาคุณยายนั่งอยู่ อาจจะแบบไม่ถนัดในการปรับนะคะ คนขับก็สามารถปรับได้หรือลูกหลานที่นั่งข้างหลังก็สามารถปรับให้ท่านได้นะคะ ดีมากเลย นี่ นี่มีช่องไว้วางแก้วด้วยใช่ไหมคะน้องฝ้าย แล้วก็มีเก๊ะรับนะคะ นี่นะคะเป็นช่องล้วงเอาของได้เลย หรือว่าข้อดีมีมากๆเลยบางทีนะคะ แช่อะไรเย็นๆไว้ข้างหลังเลยอย่างเงี้ยมีกระติกน้ำไว้ข้างหลังเอามือล้วงเข้าไปเลยนะคะแล้วแถมไม่พอนะคะบางทีสัมภาระลูกเล็กเด็กเด็กแดงนะคะ ก็คือแบบลูกตัวเล็กเนาะเพมพงเพมเพิร์ดอยู่ข้างหลังก็ล้วงเข้าไปเลย หรือของกงของกินที่เราแบบไม่อยากให้อยู่ในรถแต่ณตอนนั้นเราหิวแล้วเราล้วงเข้าไปเอามากินได้ ข้อดีของเขาเยอะมาก คันนี้นะคะย้ำอีกทีไมล์วิ่งที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลไมล์แท้ประวัติศูนย์นะคะ เช็คประวัติศูนย์ก่อนตัดสินใจได้ อ้าวเบาะปรับไฟฟ้าสองข้าง แล้วก็รถปี สองพันสิบห้า แท้นะคะ สิบห้าจุดสิบห้า ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่น บาท เริ่มต้นที่ออกรถศูนย์บาทได้นะคะ ฟรีดาวน์ได้ ถ้าฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดอยู่แค่ เท่าไหร่เอ่ย <laughs> จดไว้ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทค่ะ จัดเริ่มต้นตั้งแต่ สี่ ปีจนถึงหก เอ้ย เจ็ด ปีเลยนะคะ ยาวสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะคะ สวยมากค่ะ คันนี้สีดำลูกค้าท่านไหนที่กำลังหา Honda Accord นะคะ หรือรถเครื่องใหญ่วิ่งแบบสมรรถนะแบบเจ๋งนะคะ ต้องคันนี้เลย ลูกค้าท่านไหนที่อกหักจากสีขาวมาคันนี้เลยค่ะ อันนี้คือเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลย รถเพิ่งถึง นี่ สวยมาก หกแสนสองหมื่น บาทผ่อนที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท แต่ถ้าลูกค้ามีดาวค่างวดก็จะลดลงอีกนะคะ ถ้าสนใจทักแชทมาได้เพราะว่าหลิวมีน้องแอดมินนะคะ น่ารักน่ารักคอยตอบตลอดเวลาเลยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่ เที่ยงคืนตีหนึ่งทักมาเถอะค่ะ ถ้าตื่นปุ๊บเดี๋ยวตอบรีบตอบเลยทันทีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้เครื่องเล็กกว่านี้ หรืออยากได้เครื่องใหญ่กว่านี้ หรืออยากได้รุ่นไหนก็ทักมาถามก่อนได้ค่ะ เพราะบางทีรถหลายๆคันเรายังไม่ทันอัปเดตนะคะ มาถึงปึ้งจองแล้วนะคะ เดี๋ยวมาฝากไว้อีกคันหนึ่งเพิ่งมาเลย อุ้ยร้อน <laughs> นี่ แตะปุ๊บร้อนปั๊บ อุ้ยร้อน รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวให้พี่ฮิมมาไลฟ์สดให้อีกทีนึง เป็นตัว Z Edition ชุดแต่งสวยมาก
ไม่หมื่นโล
ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่หมื่นหมื่นกว่าโล
หนึ่งหมื่น กิโล ว้าว แสดงว่าเป็นตัวโฉมปัจจุบันที่ขายหน้าร้านขายหน้าโชว์รูมเลยนะคะ ชุดแต่งเขาสวยเนาะ เอาจริงๆ ยนโฉมไปก่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวหลิวมาเจาะลึกรายละเอียดให้อีกทีหนึ่ง สวยมากนะคะ ไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล นี่มี differ แล้วเรียบร้อย differ คืออะไรคะน้องฝ้าย
คืออะไรคะ
มาตร ฮะ มาตรวัดนะคะ ใช่ไหมเกวัดนี่ ทุกอย่างมีกล้องแล้วเรียบร้อย กล้องถ้ามีติดมาดีหรือให้ไปเลยนะคะ มีกล้องบันทึกหน้าแล้วเรียบร้อย ขออนุญาตนะคะพี่ฮิมรถมันสวยจริงๆนะคะ อดใจไม่ได้ขออนุญาตเอาไลฟ์สดไปเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ ลูกค้าค่ะใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มค่ะ คุ้มมาก คุณผู้ชายที่แบบอยากออกรถสบายๆไม่ต้องไปแบบทะเลาะที่บ้านนะคะคุณภรรยาจะขัดขวางในการแต่งความสุขในการแต่งรถออกคันนี้จบเลย จบจริงๆค่ะออกรถศูนย์บาทก็ได้ค่ะมาเลยไม่มีเครดิตก็จัดได้นะคะ นี่รับเงินสดก็ซื้อได้อาชีพค้าขายก็ออกได้นะคะไม่ว่าอาชีพอะไรอาชีพอะไรนะคะประกอบอาชีพอะไรก็ทักมาได้คันนี้เราแอบบอกราคาไปเลยไหม พี่น่าจะรู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาบอกนะคะทักมาค่ะสนใจแคปไลฟ์สดนี้เลยค่ะแคปหน้าจอแล้วก็ทักมาเลยนะคะเพราะว่าอยากจะให้พี่ฮิมเป็นคนมาเปิดตึ้งนึงนะคะไมล์วิ่งแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โอเควันนี้เรามาจบที่ Accord เลย ไหนๆก็ Accord ดำแล้วไงเราก็อยากจบที่ Revo ดำ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะถ้าสนใจยังไงทักแชทมาได้เนาะหรือว่ามีรุ่นไหนสนใจอยู่นะคะ โอเคยังไงวันนี้นะคะหลิวก็ต้องขอลาไปก่อนเพราะว่าอาจจะล่วงเลยเวลามานิดนึงแล้วเนาะแล้วก็เจอกันทุกวันนะคะในไลฟ์สดเวลาห้าโมงครึ่งแต่บางวันก็อาจจะ late นิดนึงถ้าลูกค้าหน้าร้านเยอะนะคะแล้วก็เราจะผลัดเปลี่ยนกันมาพูดคุยพบเจอลูกค้าทุกท่านผู้ชมทุกท่านนะคะยังไงร้านเปิดทุกวันค่ะฝากด้วยศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็เปิดตรุษจีนก็เปิดวันหยุดนะคะตะเลิกก็เปิดนะคะ เอ เค คาร์ สาขาบ่อหินวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า